อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าประสบการณ์หลอนมาให้ผู้ชมได้รับฟังกัน ถ้าอย่างไงพวกเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อจักร ผมได้ฟังเรื่องนี้มาโดยบังเอิญ จึงนำมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าของพระอริยสงฆ์ผู้เลื่องชื่อ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ณ ช่วงเวลานั้น ท่านได้ออกจาริกธุดงค์พร้อมกับหมู่คณะ โดยมีพระและเณรหลายรูปติดตามจาริกไปด้วย ขึ้นไปตามป่าเขาทางภาคเหนือ จากนั้นพวกท่าน ได้ไปปักกลดอยู่ริมบึงใหญ่แห่งหนึ่ง ในอำเภอแม่สาย ซึ่งบึงนี้อยู่ค่อนข้างห่างจากเขตชุมชนพอสมควร เมื่อไปถึงที่บึงพระแต่ละรูปก็ได้แยกย้ายกันไปปักกลดตามอัธยาศัย หลังจากที่ปักกลด และเก็บข้าวเก็บของต่างๆเรียบร้อยแล้ว พระทุกรูปก็ได้แยกย้ายกันไปสำรวจพื้นที่โดยรอบ ในตอนที่หลวงปู่ชอบ ท่านกำลังเดินสำรวจพื้นที่บริเวณริมบึงอยู่นั่นเอง ท่านก็ได้สัมผัสบรรยากาศ และธรรมชาติในละแวกนั้น อย่างเต็มอิ่ม ทั้งน้ำในบึงที่สวยใส และทิวไม้ริมฝั่งน้ำที่ขึ้นจนเขียวครึ้ม ซึ่งสถานที่แบบนี้ทำให้หลวงปู่ชอบเกิดเอะใจอะไรบางอย่างขึ้น
เอ๊ะ แปลกจริงๆนะ พื้นที่อันสวยงามและสงบร่มเย็นเพียงนี้ เหตุใด จึงไม่มีแม้กระทั่งเสียงนกหรือว่าเสียงสัตว์เล็กๆในบริเวณนี้เลยนะ อย่างกับว่าที่แห่งนี้ เป็นดินแดนลึกลับอันปราศจากสิ่งมีชีวิตโดยสิ้นเชิง เฮ้ย ฟุ้งซ่านจริงๆเลยเรา สัตว์เหล่านั้นอาจจะไปกินน้ำที่อื่นก็ได้ละมั้ง
หลวงปู่ชอบท่านไม่ได้คิดอะไรมากจึงได้เดินกลับไปที่จุดปักกลด และในขณะที่ท่านเดินกลับไป ท่านก็ได้พบกับหลวงปู่มั่นระหว่างทางพอดี
อ้าว เจอพอดีเลยท่าน ข้ามีเรื่องจะไหว้วานท่านเสียหน่อย
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ท่านช่วยไปบอกพระเณรรูปอื่นๆเถิด ว่าพวกท่านนั้นอย่าเพิ่งลงไปเล่นน้ำหรือลงไปตักน้ำในบึงแห่งนี้ เพื่อดื่มกินหรือล้างหน้า หากว่าลงไปอาบเลยยิ่งไม่ได้ใหญ่ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้น้ำกันจริงๆ ควรเดินอ้อมไปตักน้ำอีกฟากหนึ่งเถิด
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะในบริเวณจุดปักกรดนี้ ดูท่าว่าน้ำจะมีพิษนะสิ สัตว์ป่าก็ยังไม่กล้าที่จะลงมากินเลย หากคนกินเข้าไปหรือนำมาใช้ ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นได้ บึงน้ำแห่งนี้น่าจะมีเจ้าของ แล้วเจ้าของนั้นก็น่าจะเป็นพญานาคที่มีจิตใจไม่บริสุทธิ์ และหวงแหนถิ่นฐาน พระเณรทุกรูปอาจจะต้องระมัดระวังตัวให้มาก อย่าได้พูดคุยกันหรือเอะอะมะเทิง จนส่งเสียงรบกวนพญานาคตนนี้ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ อีกประการหนึ่งให้พระทุกรูปร่วมกันสวดแผ่เมตตา ให้กับพญานาคเจ้าของบึงน้ำแห่งนี้ด้วยนะ
หลวงปู่ชอบท่านได้ฟัง ก็ได้แต่สงสัยว่า เหตุใดการหลวงปู่มั่น ท่านจึงได้ล่วงรู้เรื่องราว ได้ลึกซึ้งเพียงนี้ แต่นั่น ก็ไม่ได้ทำให้หลวงปู่ชอบถามอะไรเพิ่มเติม ท่านรีบนำความต่างๆนี้ไปบอกกับพระเณรรูปอื่นๆ ให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แน่นอนว่าเหล่าพระเณรก็ต่างปฏิบัติตามโดยดี คือเดินอ้อมไปส่งน้ำกันที่อีกฟากหนึ่ง หลังจากที่ส่งน้ำจนสบายเนื้อสบายตัวแล้ว พระเณรทุกรูปก็ได้แยกย้ายกันไปทำวัดเย็น ที่จุดปักกรดของแต่ละรูป โดยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน พระเณรทุกรูปได้ปฏิบัติสมาธิตั้งมั่นไม่วอกแวกหวั่นไหว แน่นอนว่าการมาปักกรดของเหล่าพระเณรทุกรูปนั้น ต่างพากันมาด้วยจิตใจอันเป็นกุศล แต่ทว่า พญานาคผู้เฝ้าสถิตอยู่ณบริเวณนี้ ซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตใจคับแคบ และหวงถิ่นที่อยู่เป็นอย่างมาก ไม่ปรารถนาให้สิ่งมีชีวิตใดเข้ามาข้องแวะหรือเกี่ยวข้องในสถานที่ที่ตนปกครองอยู่ ไม่ว่าผู้ใดที่บุกรุกเข้ามา ในสถานที่แห่งนี้ ก็จะถูกพญานาคตนนี้เล่นงานอย่างหนักทั้งหมด ไม่เว้นแม้กระทั่ง เหล่าพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล
ที่นี่เป็นที่ของข้า ที่นี่เป็นน้ำของข้า ข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใด บุกรุกเข้ามาในที่ของข้าเป็นอันขาด
หลวงปู่ชอบ ท่านเองก็ตระหนักดีว่าการที่ทุกท่าน มาพำนักอยู่ในบริเวณนี้ย่อมมีอันตรายเป็นแน่ ท่านเอง ก็ได้กำหนดจิต เพื่อสอดส่องดูความเคลื่อนไหวของพญานาคตนนี้ ยังถือว่าดีที่พญานาคนั้น ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาเล่นงานเหล่าพระเณร พญานาคได้แต่ว่ายวนเวียนไปมา คอยคายพิษใส่น้ำ บริเวณจุดปักกรดของเหล่าพระเณร แน่นอนว่าความเคลื่อนไหวของพญานาคตนนี้ ก็ได้อยู่ในสายตาของหลวงปู่มั่น โดยตลอดตั้งแต่แรกแล้ว แต่ท่านเองก็เลือกที่จะทำเป็นนิ่งเฉย และไม่สนใจพญานาคตนนี้ โดยถือว่าต่างคนต่างอยู่ พญานาคตนนี้ยังคงเฝ้าจับตามองดูการเคลื่อนไหวของเหล่าพระเณร โดยที่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากนัก และดูท่าว่า พญานาคตนนี้ จะไม่ยอมรับจิตเมตตา ที่เหล่าพระและเณรสวดส่งไปให้ พญานาคยังคงแข็งขืนและมีจิตที่มุ่งร้าย หลวงปู่มั่น จึงได้ใช้จิตของท่านสัมผัสดู
คงไม่ได้การเสียแล้ว หากปล่อยให้พญานาคตนนี้ไว้ในสภาพที่ดวงจิตหมกมุ่นอยู่กับการมุ่งร้ายเช่นนี้ต่อไป ไม่นานพญานาคตนนี้ คงจะเข้ามาเล่นงานเหล่าพระเณรเป็นแน่
เมื่อพิจารณาเหตุผลอย่างถี่ถ้วนแล้ว หลวงปู่มั่น ท่านจึงได้ตัดสินใจที่จะกำราบพญานาคตนนี้ โดยการเรียกพญานาคตนนี้ออกมาสั่งสอนธรรม
ออกมาเถิด พญานาคผู้มีฤทธิ์ขอให้ท่านออกมาเผชิญหน้ากับอาตมาตอนนี้ด้วยเถิด
แน่นอนว่าการที่หลวงปู่มั่น ท่านได้ทราบความเคลื่อนไหวของพญานาค สิ่งนี้ทำให้พญานาคเกิดความหวั่นไหวและหวั่นเกรง
อะไรกัน โดยอำนาจของข้า ย่อมไม่มีผู้ใดอย่างรู้ถึงการมีอยู่ของข้าได้ แล้วทำไม
เมื่อรู้ว่าตนเองไม่สามารถหลบซ่อนต่อไปได้แล้ว พญานาคจึงแหวกน้ำโผล่ตัวขึ้นมา ก่อนจะแหวกว่ายมาปรากฏต่อหน้าหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นเห็นร่างของพญานาคโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้ว ท่านถึงได้ถามไปว่า
พิษที่เจือปนอยู่ในกระแสน้ำในบึงแห่งนี้ มันเป็นฝีมือของท่านใช่หรือไม่
ชะ ชะ ใช่แล้วขอรับท่าน พิษในบึงนี้เป็นของข้าที่ได้ทายผสมน้ำเอาไว้เองขอรับ
แล้วเหตุใดท่านจึงได้ทำเรื่องเช่นนี้เล่า
การที่ข้าทำเช่นนี้ มันก็ต้องโทษที่พวกท่าน บังอาจบุกรุกเข้ามาในอาณาบริเวณนี้ของข้า ที่นี่ข้าได้ปกครองอยู่ก่อน ตัวข้าเองก็เกรงว่าพวกท่าน อาจจะมายึดครองถิ่นที่อยู่ของข้าไป พิษของข้านี้ที่ได้คายเอาไว้ ก็เพื่อที่จะขับไล่พวกท่านไปเพียงเท่านั้น ตัวข้าเอง ไม่ได้มีความมุ่งหมายจะเข่นฆ่าหรือเอาชีวิตผู้ใด แม้กระทั่งพวกท่านเลย
เหตุผลของท่าน มันฟังดูช่างไร้ศีลธรรมเสียจริง พระและเณรที่มาปฏิบัติธรรม ท่านก็ยังไม่ละเว้น ท่านไม่ได้เกรงกลัวต่อบาปกรรมเลยหรือ การเบียดเบียนผู้อื่น อย่างเช่นที่ท่านทำอยู่แบบนี้ มันไม่ได้เกิดผลดีอันใดเลยนะท่าน หนำซ้ำมันยังส่งผลร้ายต่อตัวท่านเอง และดวงจิตของท่าน ทำให้ท่านมีดวงจิตที่ตกต่ำ ไร้ซึ่งสำนึก และไร้คุณธรรม บาปกรรมที่ทำกับพระสงฆ์องค์เณร ที่มาปฏิบัติธรรมเช่นนี้ แม้พลังอำนาจของท่าน ก็ไม่สามารถที่จะปกป้องท่าน จากกฎแห่งกรรมไปได้หรอก อีกประการหนึ่ง เหล่าสัตว์น้ำปลาน้อยใหญ่ ก็ต้องมาพลอยตายจากเหตุการณ์นี้เช่นกัน เท่ากับว่าท่าน ยิ่งก่อกรรมทำเข็ญเข้าไปมากขึ้นอีก ยังไงล่ะท่าน ท่านเห็นว่าควรทำเช่นไรต่อไปอีกฮะ
พญานาคใจโฉดครั้นได้ฟังคำเทศนาของหลวงปู่มั่น จึงเกิดรู้สึกสำนึกผิดที่ตนได้กระทำบาปเช่นนั้น
พระคุณเจ้า บัดนี้ตัวข้าได้สำนึกต่อบาปที่ตนได้กระทำไปแล้ว จากนี้ไป ข้าจะดูดพิษกลับคืนให้หมดจากแหล่งน้ำแห่งนี้ รวมถึงจะเฝ้าดูแลปกป้องพระเณร จากสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ในบริเวณนี้ ไม่ให้มารบกวนพวกท่าน ในช่วงระหว่างที่คณะสงฆ์ ได้มาปฏิบัติธรรมในบริเวณบึงแห่งนี้
หลังจากนั้น บรรดาคณะสงฆ์ จึงได้สวดส่งบุญกุศล แผ่เมตตาให้กับพญานาคตนนี้ และพญานาคตนนี้ ก็ได้เปิดใจน้อมรับบุญกุศลนั้น และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานเรื่องหนึ่ง ที่หลวงปู่มั่นท่านได้พบเจอกับพญานาคใจโฉด แห่งเมืองเหนือนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมด ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ และติดตามช่อง ดาร์กสตอรี่ ของเรา ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ